ครับนี่เจอเห็ดระโงกหมู่ใหญ่ครับนี่ ดูครับเห็นไหม ดอกงามๆเลยครับ ตื่นเต้นเลยครับนี่ สวัสดีครับกบยางนะครับวันนี้หาเห็ดเหมือนเดิมครับ มาเข้าป่าหาเห็ดครับไปครับ ครับนี่เจอเห็ดทาน ดอก นี่ครับเห็ดทาน ครับนี่เจอเห็ดหน้าขาวดองครับ ครับเจอเห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่ง ไปทำไมเลย ครับนี่ได้เห็นหน้าขาวอีกแล้วครับ นี่ ครับนี่ เจอระโงกเหลืองดอกครับ บานแล้ว เดี๋ยวต้องดูไข่นะครับ ตัดดอกก่อนครับไม่ให้มันแตก มันขึ้นยังไงดอกเดียว ครับเจอแล้วครับ ระโงกเหลือง
นู่นนู่นนู่นข้างหลัง
ไหน
เนี่ยตรงแขนเนี่ย
อ้าว นี่ครับ สองดอก นี่ หนึ่งดอกครับ ระโงกเหลือง นี่เจอข้างหลังนี่ครับ นี่โอ้ นี่ ของน้อยๆครับน่ารักมาก หมูนี่ห้าดอก อ๋อ เสียดาย ดอกงามๆเลยครับเนี่ย เอาดินออกก่อนครับ พอได้นะครับ ได้แกงไว้วันนี้เดี๋ยวไปลุ้นครับวันนี้ ครับนี่เจอไข่เห็ดระโงก เอาลึกด้วย ดูครับระโงกอะไร อ้าวระโงกขาวครับ นี่ นี่ระโงกขาวอีกลูกครับ นี่ ระโงกขาวเหมือนกันครับนี่ ของลูก ครับได้เห็ดหน้าแลนี่เจอเห็ดหน้าแล สองดอก ดอกน้อยๆครับนี่ ครับนี่จะเห็นน้ำหมากดอกครับ ครับนี่เจอนี่อีกดอกน้ำหมาก ครับนี่เจอเห็ดระโงกดอนบานหมูนึง หมูใหญ่นะครับหมูนี้ ต้องตัดดอกด้วยครับไม่งั้นน้ำแตกใส่ตะกร้าเลี้ยงครับ เอาละครับหมานแท้ แยกดอกขาออก หมูใหญ่อยู่ครับหมูนี้ เอ้า แตก นี่ นี่ครับ นี่โหดอกบานสวยมาก นี่ นี่ดอกครับนี่ดอกตูม เอาครับนี่ เดี๋ยวเลยครับ ครับเจอนี่ ดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกดอกนึง เดี๋ยวผมเอาดอกนี้ก่อน ไม่เจอดอกบานนะครับดอกตูมเป็นหมูครับ นี่ดอกครับ งามเลยครับ เดี๋ยวดูหมูมันเลย หมู ไม่มีแล้วครับ ครับเจออีกแล้วครับอยู่กกไม้นะครับนี่ งอกเหลืองดอกใหญ่ๆ โอ้สวยเลยครับ โอ้ขายาว ครับ วันนี้หมันละโงกเหลืองครับ นู่นไข่ผมเห็นไข่อยู่นู่นใบ แล้วนี่ดอกครับ นี่ดอกน้อย นี่ ผมเอาไข่ก่อน นี่ นี่อะไรลูกเนี่ยมานี่ เจอไข่หลายลูกครับนี่ นี่ นี่เห็นสีเลยครับนี่ อ๋อนี่ เขียวล้มนี่ครับ นี่ลูก โอ้อยู่เป็นหมู่อยู่ครับ สีส้มเหมือนกันครับนี่ลูกใหญ่ นี่ นี่ได้ไข่เยอะอยู่ครับ ได้ทั้งดอกบานดอกตูมครับนี่ งอกเหลืองครับ นี่เหลือง นี่ หมาแล้วงอกเหลืองครับวันนี้ ครับนี่เจอเห็ดละโงกหมู่ใหญ่ครับนี่ ดูครับเห็นไหม ดอกงามๆเลยครับ ตื่นเต้นเลยครับนี่ เดินหามา ดอกงามมากเดี๋ยวผม นั่งก่อนนะครับเผื่อมีไข่เดี๋ยวงัดก่อน นี่มาเห็ดละโงกเลยครับวันนี้ ดอกใหญ่ๆ โอ้ดูดิ ใหญ่มากครับนี่ นี่ครับ ใหญ่ๆ มาแล้วครับ นี่ครับ เรียงแถวเลยครับเป็นหมู่ นี่ นี่ โอ้โหนี่ก็สี่ดอก หมู่เดียวกันครับ นี่ นี่ครับสองดอกใหญ่ๆ สามดอกนู่น นี่ ดูครับ ละโงกเหลืองทั้งนั้นเลยครับ ได้เป็นหมู่หมู่ครับหมู่ใหญ่ น่าจะไม่มีไข่เพราะว่าถ้ามันออกเยอะ วันนี้ได้เห็ดระโงกหมานเห็ดระโงกเหลืองครับ มีหมูใหญ่ๆครับ นี่ครึ่งตะกร้าเลยครับ มีทั้งตูมทั้งบานครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหมูเป็นหมูนะครับ อยู่เป็นหมูหมานอยู่ครับแล้วมีไข่อยู่เยอะอยู่ครับ หมานระโงกเหลืองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ